โน้มไปหาเขาจริงๆ รับฟังเขาจริงๆ ว่าเขามีประสบการณ์แบบไหน แล้วค่อยน้าวเขาเข้ามาในจุดยืนของเรา เพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับภรรยาคนสวยนะครับเขาชื่อคุณกิฟต์นะครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตอันหนึ่ง จะได้ทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับทำให้ทุกคนมีความเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวข้องกับคำว่าโน้มน้าว เราหลายๆ ครั้งนะครับ ชอบใช้คำว่าโน้มน้าวโน้มน้าวเราโน้มน้าวคนนั้น เราโน้มน้าวคนนี้ เราอยากให้คนนั้นทำอย่างนี้ เราก็ต้องโน้มน้าวเขา อยากให้เขาเอ่อเป็นคนที่ดีขึ้น ให้เขาเรียนหนังสือ แล้วก็โน้มน้าวเขาโน้มน้าวเขาโน้มน้าวเขา แต่ทราบไหมว่ารูปธรรมของคำว่าโน้มน้าวคืออะไรทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะ ผมอยู่กันสองคนต่างคนก็ต่างมีจุดยืน ตรงนี้คือจุดยืนของผม อันนี้ก็คือจุดยืนของเขาถูกไหมแต่ผมต้องการที่จะเคลื่อนเขามาหาผมใช่ไหมเคลื่อนเขามาหาผมก็ก็คือโน้มน้าวเขามาหาผม นี่คือรูปรูปธรรมใช่ไหมครับ แต่ว่าอยากจะทำให้ให้ให้เห็นอีกว่าคำว่าโน้มนะโน้มคือโน้มไปหาเขาจริงๆ โน้มคือเขาเอาเข้าไปใกล้เขาจริง ๆ เข้าไปหาเขาจริง ๆ เข้าไปฟังเขาจริง ๆ ว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงนั้นน่ะมีความเห็นยังไง มีความรับรู้ยังไง มีมีประสบการณ์แบบไหน โน้มให้ใกล้เขามากที่สุด โน้มไปถึงเขาให้มากที่สุด แล้วเราจะสามารถที่จะค่อยๆพาเข้ามาหาหาเรามากด้วยได้เช่นกัน แต่ถ้าเขาบอกว่ายังไม่อยากมายังอยากอยู่ที่เดิม สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ต่อไปคืออะไรครับ ก็โน้มไปอีกครับ โน้มไปอีกครับ โน้มไปให้ใกล้เขามากที่สุด เพื่อจะน้าวเข้ามาอีกน้าวเข้ามาอีกเอายังไม่มาอีกเหรอ ยังกลับไปที่เดิมใช่ไหมแล้วก็โน้มไปอีกสิครับ โน้มไปอีกนะ แล้วก็น้าวเข้ามาอีกอ่าเลื่อนมาได้แล้วเออโอเค นี่แหละครับ คือคำว่าโน้มกับคำว่าน้าวนะครับ แยกสองคำนี้จะทำให้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับ โน้มก็คือโน้มไปหาคนข้างๆเรา หรือโน้มไปหาคนข้างหน้าเรา ไปรับฟังเขาไปดูซิว่าเขาคิดเห็นอย่างไร เขามีประสบการณ์แบบไหน เขาสัมผัสอะไรอยู่ แล้วเราจะสามารถน้าวเข้ามาเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง พูดถึงเหตุการณ์ในสิ่งที่เราเคยเห็นประสบการณ์ต่างๆ นานา เพื่อให้เขามาณจุดยืนของเราให้ได้ <laughs> อย่างเงี้ยไม่ได้ คือหมายความว่ากระกระชากลากถู อย่าให้เขามา อย่าให้เขาไป อย่าให้เขาทำเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกกระชากลากถู ไม่ใช่เรียกว่าโน้มน้าวนะ ถ้ายิ่งทำแบบนี้มากขึ้นมากขึ้น เขาก็จะต่อต้านเรามากขึ้น เขาเขาก็จะต่อต้านเรามากขึ้น เขาจะต่อต้านเรามากขึ้น เห็นภาพไหมครับ ไม่มีประโยชน์หรอกครับกับคำว่ากระชากลากถู สิ่งที่เป็นประโยชน์มากจริง ๆ คือคำว่าโน้มไปหาเขาจริง ๆ รับฟังเขาจริง ๆ ว่าเขามีประสบการณ์แบบไหน แล้วค่อยน้าวเขาเข้ามาในจุดยืนของเรา